วัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Infinite Combo นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการหาเงินภายในเกมนะครับสำหรับเงินในเกมนะครับ มีความจำเป็นมากๆ แต่ว่าการหาก็ไม่ได้ง่ายเลยสักทีเดียวนะครับ เพราะว่าการจะหาจริงๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลา ซึ่งการอัปเกรด skill ต่างๆ หรือว่าใช้อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าใช้เงิน M ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาละครับก่อนที่เรานะครับจะไปดู จุดที่ผมจะแนะนำการฟาร์มหาเงินนะครับ เรามาดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ Option นะครับ แล้วเลือกฟังก์ชันที่สามนะครับ Auto Function นะครับ ตรงนี้ Battle นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าจุดปัจจุบันใกล้ไกลหรือไม่จำกัดนะครับ ตรงนี้จะมีผลนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าตรงนี้ถ้าเกิดเป็นสายยิงไกลเนี่ยก็เป็นจุดปัจจุบัน ถ้าเกิดเราจะยืนฟาร์มยาวๆนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่ามันก็จะมีปัญหากับสายโจมตีใกล้ อย่างเช่นดาบโล่นะครับ หรือว่าพวกดาบใหญ่พวกนี้นะครับ จะโจมตีในระยะที่ใกล้ อาจจะโจมตีไม่ถึง monster ถ้าเกิดเราเลือกจุดปัจจุบัน เพราะฉะนั้นก็เลือกให้เหมาะสมกับอาชีพตัวเองนะครับ อย่างผมเป็น อาชีพปืนนะครับ ผมก็จะเลือกจุดปัจจุบันนะครับ ต่อมาแถวที่สี่นะครับ Auto Function นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นการเก็บไอเทมแบบ auto นะครับ เพื่อนๆก็ดูข้างบนนะครับว่าใช้เก็บไอเทมแบบ auto ตรงนี้เปิดไหมนะครับ ถ้าไม่เปิดก็ให้กดเปิดไว้นะครับ ลงมานะครับต่อไป Auto Feature นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการแยกไอเทม ถามว่าแยกไอเทมดียังไงก็คือ ถ้าเกิดเราปิดนะครับ เวลาที่เราโจมตี monster แล้วไอเทมตกชุดหรืออาวุธก็ช่างนะครับ ไอเทมจะไปอยู่ในกระเป๋าเรา เมื่อกระเป๋าเต็มเราจะต้องวาร์ปกลับมาที่เมืองเพื่อนำกระเป๋าไปขายนะครับ หรือว่าเราจะต้องกดเลือกไอเทมแล้วแยกนะครับ ถ้าเรากดเปิดนะครับ เวลาที่เราได้ไอเทมมาไอเทมจะแยกให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้ในการไปฟาร์มไอเทมแบบยาวๆได้นะครับ เมื่อแยกมาเราก็จะได้ในส่วนของไอเทมที่จะนำมาขาย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นไอเทมแบบไหนที่เราจะนำมาขายนะครับ เอาละครับเราเมื่อเรารู้การตั้งค่าแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ ในส่วนที่เราจะไปฟาร์ม อันดับแรกผมแนะนำเลยนะครับว่า จุดแรกที่ผมจะแนะนำก็คือในส่วนของ dungeon นะครับ สำหรับ dungeon ที่ผมจะแนะนำก็คือเจ้า dungeon เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า dungeon นี้มีข้อดียังไง เดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ นี่นะครับสำหรับ dungeon เจ็ดสิบ นะครับ เราก็เลือกได้นะครับว่าเราจะเข้ากี่รอบ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะฟาร์มนะครับ วิธีหาเงินกับเกมนี้นะครับ ผมแนะนำว่าการเข้า dungeon เจ็ดสิบ ห้ามเปิดยาวนะครับ เพราะว่าเราจะมีจุดที่เราไปหยุดนะครับสำหรับ dungeon นี้จะให้เวลาเรา สามสิบ นาทีนะครับ ก็เราก็กดย้ายไปตำแหน่งถัดไปได้เลย ถ้าเกิดเราลงคนเดียวนะครับ มันจะมีในส่วนของฟังก์ชัน auto ถ้าเกิดเป็นอาชีพปืนนะครับ อยากเคลื่อนที่เร็วๆก็แปลงร่างแบทสามนะครับ แล้วก็กด auto ไปครับ นี่นะครับ มันจะเคลื่อนที่ไปได้เร็วมาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นนะครับ ก็ต้องหายานพาหนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ด หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเคลื่อนที่ได้เร็วๆนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าให้เรามานะครับ อันดับแรกให้เดินตาม quest ไปก่อนนะครับ auto โจมตีบอสตัวแรกไปก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับ dungeon มีเวลาให้เรา สามสิบ นาทีนะครับ จากนั้นเมื่อเสร็จนะครับ เขาจะไปยังตำแหน่งต่อไปโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเราไปเลือกที่เป็นฟังก์ชันของ auto นะครับ ซึ่งอาชีพนี้เคลื่อนที่ได้เร็วอยู่แล้วนะครับสำหรับอาชีพปืน นี่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆต้องดูไปนะครับ เพื่อจะได้รู้จุดว่าเราจะต้องไปหยุดที่ตรงไหนนะครับ จริงๆใน map นี้นะครับ ใน dungeon นี้เนี่ยจะมีกล่องให้เราเลือกนะครับ มีให้เราไป drop ด้วย แต่ว่าผมไม่ไปนะครับ เพราะว่าเราจะไปหาเงินนะครับ เราจะโจมตีแค่บอสนะครับ แล้วไปอยู่จุดที่เราต้องการที่จะหยุดเท่านั้น ทีนี้สังเกตว่าถ้าเกิดแปลงร่างจะหมดนะครับ เราสามารถกดที่ skill เพิ่มระยะเวลาได้ก็คือ skill แรกนะครับ ที่เป็นรูปผู้ชายยกมือขึ้นนะครับ เราสามารถกดได้นะครับ ก็จะไปเพิ่มระยะเวลาแปลงร่างสามให้กับเรานะครับ สำหรับอาชีพปืนนะครับ อาชีพอื่นก็กดเพิ่มได้นะครับ โอเคครับ บอสตัวนี้เสร็จแล้วเราจะไปยังสถานที่ต่อไป สถานที่ต่อไปนะครับ คือจุดที่นะครับ เราจะหยุดอยู่นะครับ โดยที่เราจะไม่เดินทางต่อนะครับ เพื่อที่เราจะไปฟาร์มเงินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ใกล้จะถึงนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะฟาร์มเงิน ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ถ้าเราเลือกที่จุดปัจจุบันนะครับ ให้เรามาที่ตรงกลางได้เลยครับ แล้วก็กดปิด auto นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กดปิดนะครับ เวลาที่เราโจมตี monster เนี่ย หรือว่าตัวบอสตรงจุดนี้ตาย ตัวเราจะไปกำจัดบอสตัวสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราปิดนะครับ แล้วทำการกด auto ให้หยุดอยู่ตรงนี้นะครับ โดยตรงนี้ผมเลือกเป็นจุดปัจจุบันนะครับ ท่านเพื่อนสังเกตนะครับ นี่ครับ เลือกเป็นจุดปัจจุบันนะครับ โดย monster จุดนี้นะครับ จะเป็นการโจมตีที่เสา ถ้าเกิดเสาแตกนะครับ ตัว monster จะมาลุมที่เรา ซึ่งเราสามารถโจมตี monster ได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่ monster ตรงนี้จะไม่หมดนะครับ เราสามารถโจมตีได้ยาวๆประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ เพราะว่า dungeon มันจะมีระยะเวลา สามสิบ นาทีกว่าเราจะมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อาจจะใช้เวลา สอง นาทีกว่าๆนะครับ ก็จะเหลือเห็นไหมครับ จะมี item ตกลงมานะครับ เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ มันแยกให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ถ้าเราไปขายเราจะได้เงินนะครับ เพื่อที่จะนำตรงนี้ไปขายแล้วก็เอาเงินมาใช้ในส่วนต่างๆ เห็นไหมครับว่าจะได้ item พวกนี้มา การแยก item นะครับ ก็จะได้จากตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ถามว่า ไอเทม drop ดีไหม drop ดีนะครับ เพราะว่า monster ค่อนข้างเก็บง่ายแล้วก็ monster เยอะแล้วก็เกิดตลอด เป็น dungeon เดียวในเกม Cabal นะครับ ที่ monster เกิดตลอด ตอนนี้บอสตายแล้วนะครับ แต่ว่า monster ก็ยังเกิดถ้าเราไม่ไปโจมตีบอสตัวสุดท้ายแล้วเราโจมตีเสานะครับ monster ก็จะเกิดมาให้เราโจมตีเรื่อยๆ อย่างแรกของการฟาร์มตรงนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของ การแยกไอเทมนะครับ แล้วนำส่วนนี้ไปขายนะครับ เราก็จะได้เงินมา ส่วนที่สองก็คือนะครับ การฟาร์มนะครับ สังเกตว่าเงินด้านบนของผมนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ตอนนี้ตัวเลขขยับขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตัวเลขจะขยับขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราโจมตีหรือว่าฆ่า monster นะครับ ตรงนี้เป็นจุดฟาร์มเงินที่ดีมากนะครับ เพราะว่า monster เกิดตลอด แต่ว่าเราจะต้องคอยมาหยุดอยู่ที่จุดนี้ห้ามไปจุดต่อไปนะครับ ทีนี้การฟาร์มตรงนี้ถ้าเกิดจะให้เงินเร็วขึ้นนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนหาไอเทมนะครับ แบบนี้นะครับ จำนวน แอล แซด ที่ drop บวก สามสิบ นะครับ หาอาวุธหรือชุดนะครับ ที่ไปบวกในเรื่องของการ drop เงินนะครับ ซึ่ง monster ตรงเนี้ยมันไม่เก่งมาก เราสามารถซื้ออาวุธหรือว่าชุดที่มีอัตราการ drop เงินที่เพิ่มขึ้นที่ราคาไม่สูงมาใช้ได้นะครับ มันมันก็จะทำให้เราสามารถฟาร์มเงินตรงเนี้ยได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือจุดแรกที่ผมแนะนำนะครับ เราสามารถฟาร์มยาวๆตรงนี้ได้จนครบ สามสิบ นาที ซึ่งไอเทมก็ถือว่าตกดีมากนะครับสำหรับ dungeon นี้นะครับ เพียงแค่ว่าเราจะต้องคอยนะครับ ที่จะให้หยุดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่หยุดตรงนี้นะครับ เรากด auto นะครับ นี่นะครับ เรากด auto นะครับ ตัวละครของเรานะครับ มันจะเคลื่อนที่ไปหาบอสตัวสุดท้าย เมื่อบอสตัวสุดท้าย ตายนะครับ เราก็จะออกจาก dungeon เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฆ่าบอสตัวสุดท้ายนะครับ ให้เราเก็บเลเวลตรงนี้นะครับ ประมาณสัก ให้เหลือสักหนึ่งถึงสองนาทีนะครับ สองนาทีก็ได้ แล้วเราค่อยมาโจมตีบอสตัวสุดท้ายก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยออกไปนั่นเองนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้เราได้ทั้งในส่วนของ หินอัปเกรดนะครับ ที่เราจะนำไปขายแล้วก็ได้ในส่วนของไอเทมที่เราแยกนะครับ แล้วไปขายเอาเงินนะครับ แล้วก็การฟาร์ม monster ที่จุดนั้นเพื่อเก็บเงินนั่นเองนะครับ เอาละครับ จุดที่สองนะครับ ที่ผมจะพาไปนะครับ เพื่อนๆกดที่แผนที่นะครับ แล้วมาดูนะครับที่ตรงนี้แหละครับ ที่ Fort Luna นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ warp มาที่จุดด้านล่างนะครับ จุดลูกศรด้านล่างซ้ายนะครับ นี่ครับ กดมานะครับ ผมจะขออนุญาตขยายจอออกนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอแปลงร่างแบทสามนะครับ เพื่อที่จะ พาเพื่อนๆนะครับ ไปดูสถานที่ได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ ก็ให้เรามาฝั่งนี้นะครับ จะอยู่มุมมุมขวาล่างของแผนที่นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ อาจจะเคยเห็นว่าทำไมมีคนมาฟาร์มอยู่จุดนี้กันเยอะจังเลยนะครับ บางคนก็มาแย่งกันที่จุดนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับ ไอเทมจะ drop ดีมากนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ไม่มีใครนะครับ นี่นะครับ จุดนี้เลยนะครับ ให้เราอยู่จุดนี้แล้วก็ทำการโจมตีได้เลยครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวบอสตัวนี้นะครับ ผมจะลองกดปิดนะครับ การแยกไอเทมให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะกดปิดนะครับ เพื่อนๆมาสังเกตนะครับว่าไอเทมนะครับที่ drop จากเจ้าบอสตัวนี้นะครับนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะ drop drop เยอะมากนะครับ drop แทบทุกครั้งที่เรากำจัดมันได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของใบ dungeon นะครับ แล้วก็หินอัปเกรดก็ drop จากเจ้าตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็ไอเทมอย่างอื่นอีกนะครับ ก็ drop จากเจ้าตัวนี้ สังเกตนะครับว่าเนี่ยผมเพิ่งโจมตีไปนะครับ ให้ดูกระเป๋านะครับ เนี่ยครับเริ่มมานะครับไอเทมคือแบบไอเทม drop ง่ายมากนะครับ คนก็เลยมาชอบ drop เจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับไอเทมมาเยอะมากนะครับ จากเมื่อกี้ไม่มีนะครับ ตอนนี้แป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงไม่กี่วินาทีนะครับ ได้ไอเทมมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่แยกไอเทม เราจะต้องกลับไปขายที่เมือง หรือเราต้องมานั่งกดแยกเองนะครับ ซึ่งเสียเวลานะครับ ถ้าเกิดเราไปตั้งค่าให้แยกนะครับ นี่นะครับ ตั้งค่าให้แยกนะครับ เขาจะทำการแยกเองนะครับ อ่า เดี๋ยวพวกที่เหลือที่มาก่อนนี้นะครับ ผมจะแยกไปก่อน เพราะว่าส่วนไหนที่เรายังไม่ได้แยกเขาจะไม่แยกให้นะครับ ที่เรายังไม่แยกก่อนหน้านะครับ เขาจะไม่แยกให้ ผมก็จะกดแยกนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ดูหลังจากนั้นนะครับ ไอเทมจะถูกแยกอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราโจมตี monster แล้วนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ซึ่งนะครับ ได้ยี่สิบอันก็ หนึ่งหมื่น แล้วนะครับ จากการโจมตีจุดนี้นะครับ เราจะเก็บตัวนี้นะครับ เอาไปขายเพื่อจะฟาร์มเงินนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ทั้งตัวนี้นะครับ ตัวที่จะไปขายเอาเงิน แล้วก็ได้ในส่วนของการฟาร์มนะครับ ตรงนี้ก็ตัวเลขเงินก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน เพียงแค่ว่ามันจะขึ้นช้ากว่าดันเจ็ดสิบนะครับ เพราะว่า dungeon เจ็ดสิบ monster มันเยอะ มันอยู่จุดเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้มันมีแค่บอสกับ monster แค่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็เลยทำให้ถ้าเกิดฟาร์มเงินจากการใส่ชุดนะครับ ตรงดันเจ็ดสิบเงินจะขึ้นเร็วกว่า แต่ถ้าเกิดการแยกไอเทมนะครับ เรามากำจัดบอสตัวนี้นะครับ เราจะแยกไอเทมได้ดีกว่า เพราะว่าไอเทมมันตกเกือบเกือบทุกครั้งที่เรากำจัดบอสได้นะครับ ซึ่งเจ้าบอสตัวนี้นะครับ มีอยู่ทุก channel นะครับ ถ้าเกิดมีคนเราก็ย้ายไปที่ channel อื่น แต่ว่าถ้าเกิดทุกที่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่ผมอยู่นะครับ ด้านขวาล่างหมดนะครับ มันจะมีอยู่อีกสองจุดนะครับ แต่ว่าอีกจุดนึงเนี่ยผมจำไม่ได้ แต่ว่าอีกจุดนึงผมจะพาไปนะครับ จุดนี้นะครับ เพื่อนๆมาฟาร์มกันได้นะครับ เพื่อที่จะหาเงินอ่ะอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ผมจะพาเพื่อนไปนะครับ ก็อยู่ในแผนที่นี้เหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่ช่วงกลางๆนะครับ กลางๆ เดี๋ยวผมไปให้เพื่อนๆดูนะครับ เรากลับมาครับ หรือเราจะ warp มาจุดด้านซ้ายล่างก็ได้นะครับ ซ้ายล่างนะครับ ให้เราออกมานะครับ ออกมาฝั่งนี้นะครับ เราออกมาฝั่งเมืองนะครับ ฝั่ง ฝั่งด้านบนนะครับ กลับขึ้นมาทางด้านบน แล้วก็นี่ครับ ลงไปเลยครับ มันจะมีตัวเหมือนกันนะครับ อยู่ที่จุดนี้นะครับ นี่ครับ มาเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดตรงนั้นมีคนฟาร์มนะครับ เราก็มาฟาร์มอีกจุดนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ หาเงินได้หลาย เอ็ม เหมือนกันเนี่ยครับ ตรงนี้ก็มีคนมาฟาร์ม เจ้าตัวนี้ก็เกิดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเราเห็นมีคนฟาร์ม เราอยากฟาร์มจุดนี้ เราก็ลองเปลี่ยน channel ดูก็ได้นะครับ เลือก channel ได้เลยนะครับ ว่าเผื่อมันมีจุดที่ว่างให้เราได้ฟาร์มบ้างนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ผม ผมเปลี่ยน channel มา แล้วก็สามารถฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ โดยอาชีพปืนนะครับ อาชีพนักเวท หรือว่าอาชีพธนูนะครับ ที่มีอาชีพที่มี skill โจมตีไกลนะครับ เราสามารถตั้งค่าให้อยู่กับจุดได้นะครับ แล้วก็โจมตี เพราะว่าระยะการโจมตีมันไกลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาชีพดาบนะครับ อาชีพดาบโล่ หรือว่า assassin นะครับ หรือว่าอ่า blade blade นะครับ หรือว่า จี แอล นะครับ จี แอล ก็ ก็ต้องเลือกนะครับว่ามี skill ที่ไกลด้วยนะครับ อย่างเช่นผม ผมเล่นตัวดาบใหญ่นะครับ ตัว Warrior นะครับ ซึ่งมันจะมี skill โจมตีไกลอยู่แค่หนึ่ง skill นะครับ ถามว่าสามารถเลือกจุดปัจจุบันได้ไหม ได้นะครับ เพียงแค่ว่าถ้าเกิด monster ตรงเนี้ยมันจะเกิดอยู่ไกลนะครับ มันก็จะทำให้ skill ไม่ถึง ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นอาชีพสายตีใกล้นะครับ ให้ไปจุดแรกที่ผมบอกก็คือตรงเมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอก แต่ว่าถ้าเป็นอาชีพสายตีไกลเนี่ย อยู่จุดนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอาชีพสายตีใกล้อยู่จุดปัจจุบันที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ monster ตรงเนี้ยมันจะเกิดไม่ มันจะเกิดอยู่รอบๆเรานะครับ ถ้าเกิดเราโจมตีไม่ถึงเนี่ย monster มันอาจจะเดินไปที่อื่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหมาะกับสายอาชีพยิงไกลนะครับ ถ้าเกิดใกล้นะครับ แนะนำจุดก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำไปนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่หาเงินได้ง่ายอีกหนึ่งวิธีนะครับ หลักๆที่ผมใช้ก็จะมีอยู่สองส่วนนี้นะครับ ก็คือหนึ่ง dungeon เจ็ดสิบ นะครับ เพราะว่า dungeon เจ็ดสิบ ถามว่า ลงไปเก็บของด้วยได้หินแร่ด้วย แล้วก็ลุ้น item ตัวอื่นด้วย ตรงนี้ถามว่าได้ item ตัวอื่นมาไหม ก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ item ตัวนี้ก็สามารถ drop จากเจ้าตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้อ่าเจ้าตัว ต่างหูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก dungeon เจ็ดสิบนะครับ จากการกำจัดบอสนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบส่วนไหน ถ้าเกิดเรามีเวลาดูจอนะครับ เราอาจจะไปเลือกในส่วนของ dungeon เจ็ดสิบ ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเวลาดูจอนะครับ เราจะปล่อยฟาร์มทั้งคืน เราสามารถเลือกที่จุดนี้ได้นะครับ หรือจุดนี้หรือจุดก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำก็ได้ใน map ของ Fort Luna นะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งตัวอีกจุดหนึ่งที่เกิดผมจำไม่ได้ ผมจำได้ว่าคร่าวๆเหมือนเป็นทะเลทรายนะครับ แต่ว่าผมจำตำแหน่งที่เกิดไม่ได้นั่นเองนะครับ ครับวิธีหาเงินของเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีวิธีอื่นนะครับ ที่หาเงินได้ง่ายกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อแนะนำให้เพื่อนด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็แนะนำประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกัน สวัสดีครับ